คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หลังจากแถลงจัดตั้งรัฐบาลเคียงคู่กับคุณพิธาแล้วก็คุณหมอชลน่านแล้วอีกหลายคนเรียบร้อยบนเวทีแล้วนะคะก็มาให้สัมภาษณ์ทีหลังก็บอกว่าวันนี้เป็นก้าวแรกก้าวต่อไปก็จะมีการจัดตั้งคณะทำงานค่ะซึ่งต้องมาดูกันในเรื่องของนโยบายรวมถึงประเด็นต่างๆที่แต่ละพรรคมีแล้วว่ามีจุดยืนยังไงเห็นตรงกันหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะคะนักข่าวถามว่ามีการคุยกันเรื่องกระทรวงหรือยังคะ คือเราก็ไม่รู้ว่าเนาะว่าบรรยากาศในการคุยกันจริงๆอ่ะคุยกันไหมแต่คุณหญิงก็บอกว่ายังเลยค่ะยังไม่ได้คุยกันเรื่องกระทรวง ตอนนี้สิ่งแรกที่ต้องทำแล้วก็คิดตรงกันก็คือการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเอานโยบายของแต่ละคนซึ่งคิดว่าเป็นนโยบายที่ดีแล้วก็จะมาช่วยกันดูว่าจะผลักดันกันได้ยังไงในขณะเดียวกันค่ะ นาวากาตรีศิธาธิวารีนะคะก็ บอกว่า ตอนนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีกลิ่นความเจริญมันมาแล้วค่ะ
หอมกลิ่นความเจริญ
โอ้โหนี่ <laughs> เดี๋ยวลองไปฟังเสียงทั้งคุณหญิงสุดารัตน์และก็นาวากาตรีศิธาธิวารีค่ะเลขาธิการของไทยสร้างไทยค่ะ
การเอานโยบายของแต่ละพรรคมานั่งปูรวมกันแล้วก็เลือก 1 2 3 4 อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่น่าจะอย่างนั้นนะคะน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนั้นเพราะว่ามันยังไม่ได้เริ่มต้นคุยในเรื่องนโยบายสิ่งที่ควรจะต้องเริ่มต้นคุยก่อนคือเรื่องนโยบายค่ะ
อืมค่ะ
เบื้องต้นนะตอนนี้ค่ะผมขออนุญาตถามถึงในเรื่องของสวอีกนิดนึงอะค่ะเห็นว่าเมื่อวานการพูดคุยอะค่ะทางคุณหญิงเองพอจะรู้จักกับสวบางส่วนมีการบอกข่าวกันไหมคะว่าตอนนี้มติสวส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างนะคะ
ที่ทาง แกนนำพรรคก้าวไกลพูดเนี่ยก็บอกว่าเขาได้มีการประสานสวไปหลายส่วนแล้วนะคะแต่ก็ยังพูดกันแค่นี้เนาะอะไรมันก็เกิดได้ถ้าพูดตรงๆแต่อยากจะขอร้องทุกฝ่ายว่า วันนี้เนี่ยทั้งสวทั้งพรรคการเมืองต่างๆประชาชนเนี่ยเขาอยู่ไม่ไหวละ ต้นทุนชีวิตของเขาเนี่ยมันบางมากละ มันแทบจะเดินต่อกันไม่ไหวละถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์แล้วเกิดเหตุการณ์ที่ มันไปก่อให้เกิดวิกฤตของประเทศเนี่ย คนที่รับเคราะห์รับกรรมมากที่สุดเนี่ยก็คือประชาชน
ผมมองว่ามันต้องดูสองส่วนนะครับ ถ้าจะคิดว่าจะตีความหลาย ๆ อย่างตามตัวบทกฎหมาย แล้วก็ยึดว่ากฎหมายที่ใช้ณขณะนี้ ซึ่งก็สืบเนื่องมาจากรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็ร่างมาโดยอย่างที่เรารู้นะจะร่างมาจากคณะรัฐประหารชุดที่แล้ว ถ้าเกิดคิดอันนี้เป็นกรอบเนี่ย ก็สามารถจะทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง แต่ถ้ามองว่าขณะนี้เนี่ยมันเป็นนิมิตหมายอันดี มันเป็นชาวเน็ตเขาเรียกว่าเป็นกลิ่นความเจริญ ที่ทุกคนได้กลิ่นกันทั้งหมดเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีใครที่จะมาคิดว่า อันนี้คือพรรคนู้น อันนี้คือพรรคนี้ อันนี้คืออะไร คือทั้งหมดรวมกันผมเรียกว่าเป็นทีมประเทศไทยอ่ะ แล้วก็ประชาชนก็ มีฉันทานุมัติเลือกสสในหลาย ๆพรรคมา และขณะนี้เขารวมกันได้เกินกว่า 60% ของสภาก็คือนำเป็นการ represent จำนวนคนเกินกว่า 60% ของทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อไปได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องการอะไรที่ดีกว่านี้อีก